ครั้งพุทธกาลที่ พระพุทธเจ้าท่านเสด็จกบิลพัสเนี่ย แล้วก็ยโสธรา ก็ไปบอกลูกลาหุลว่า นั่นพ่อของเจ้าไปขอสมบัติขอมรดก คืออยากจะเป็นพระเจ้ากรุงกบิลพัสสืบต่อจากพ่อ พ่อไม่เอาแล้วปฏิเสธแล้ว ก็อยากจะขอให้พ่อบอกยก มรดกนี้ให้ลูก ลาหุลเป็นเด็กดีครับ ก็ได้เข้าไปกราบพระพุทธเจ้า แล้วก็บอกว่า ขอมรดกจากพ่อ พระพุทธเจ้าท่าน บอกลูก สิ่งที่จะให้เนี่ยมันดีกว่ามนุษย์สมบัติ มันดีกว่าสวรรค์สมบัติ เพราะว่าสิ่งที่จะให้เนี่ยมันเป็นสมบัติที่สูงสุดที่มนุษย์สามารถจะเข้าถึงได้ ในที่สุดเนี่ยพระเจ้าท่านก็เอา ลาหุลเนี่ย มาบวชเป็นเณรองค์แรกในพุทธศาสนา พอบวชเป็นเณรแล้วก็ให้ประพฤติปฏิบัติธรรม พออายุย่างเข้ายี่สิบปีก็เลยให้บวชเป็นพระ ก็ปฏิบัติธรรมต่อ จนในที่สุดบรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ แล้วในวันสุดท้ายที่จะ มรณะเนี่ยภาพเนี่ย พระราหุลก็ได้มาลาพระพุทธเจ้า ลาไปนิพพาน พระพุทธเจ้าท่านถามลาหุลแล้วเธอจะไปนิพพานที่ไหนล่ะ พระราหุลก็บอกว่าจะไปนิพพานที่ดาวดึงส์ เนี่ยคำพูดเช่นเนี้ยนะ ผู้ที่เรียน เพียงแต่อ่านตำรับตำราหรือฟังครูบาอาจารย์พร่ำสอนเนี่ยเข้าไม่ถึงความจริงนะ อะไรเป็นมนุษย์เนี่ยไปนิพพานที่ดาวดึงส์ได้เชียวหรือนี่มันเขาไม่ก็เชื่อ เพราะอะไรเพราะผู้ที่อ่านจากตำรับตำราหรือเรียนจากครูบาอาจารย์เนี่ย เขาเข้าถึงปัญญาได้สองระดับ นะระดับสุตตามยปัญญากับจินตามยปัญญา ซึ่งเหตุผลหรือความจริงตัวเนี้ย มันสัมผัสได้ด้วยระบบระบบประสาท พอบอกว่าลาไปนิพพานเนี่ยตาก็มองไม่เห็นว่านิพพานมันอยู่ที่ไหน ผู้ที่เรียน พัฒนาปัญญาได้เพียงสองระดับเนี่ยเขาจึงไม่เชื่อว่าเป็นจริง ในในเมื่อไม่เชื่อว่าเป็นจริงความศรัทธามันก็ไม่เกิดขึ้นในพุทธศาสนา แต่ในฐานะที่ผู้บรรยายเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ สอนอยู่ในมหาวิทยาลัย แล้วก็เอาความรู้เนี่ย ที่รู้มาเนี่ยเผยแพร่ไปสู่เยาวชน ก็จึงจำเป็นต้องไปพัฒนาปัญญา ทางโลกคือสุตตามยปัญญาจินตามยปัญญาจนสูงสุด ก็ยังไม่เห็นเลยว่าพระนิพพานอยู่ที่ไหนเพราะมามองด้วยระบบประสาท ก็จึงไม่เชื่อพระพุทธเจ้าไม่เชื่อคำสอนในพุทธศาสนาว่ามีจริงเป็นจริง จึงได้ไปพิสูจน์เพราะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาฝึกว่าถ้าไม่เชื่อแล้วให้ไปพิสูจน์ นะก็ไปพิสูจน์ด้วยการไปบวชเป็นภิกษุ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรม สามสิบวันเต็มๆครับ นะ เราได้ทำตัวเป็นเหมือนกับ น้ำชาที่ไม่ล้นถ้วย คือเป็นคนโง่นั่นเองขนาดจบสูงสุดนะครับ ทำเหมือนคนโง่ ครูบาอาจารย์สอนให้ทำอย่างไรเราก็ทำให้ได้ตามตามที่ท่านสอน แล้วในที่สุดเราก็ เข้าถึงความตั้งมั่นของจิต มาสูงสุดคือเป็นสมาธิขั้นอัปปนาสมาธิภายในเจ็ดวัน พอออกจากสมาธิความรู้สูงสุดที่เราเรียกว่าอภิญญาห้าตัวก็มีจริงสัมผัสได้จริง เทวดาก็มีจริง สวรรค์ก็มีจริง ผีข้างถนนก็มีจริงเห็นไหมครับเนี่ยจากนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่เชื่อเลย ก็ไปพิสูจน์ด้วยการพัฒนาจิตวิญญาณที่เขาเรียกว่าภาวนามยปัญญาปัญญาสูงสุดให้เกิดขึ้น แล้วก็จึงเห็นว่าต่างๆเหล่านี้มีจริงเพราะฉะนั้นการที่ลาหุนมาลา พระพุทธเจ้าแล้วก็บอกว่าจะไปนิพพานที่ดาวดึงส์มันก็จึงเป็นเรื่องจริง เห็นไหมครับนักวิทยาศาสตร์ยังไงก็เข้าไม่ถึง เนี่ยก็ขออภัยท่านที่เรียนมาสูงนะ ว่าเนี่ย ที่ท่านไม่เข้าใจและไม่ศรัทธามันก็ด้วยเหตุที่ว่า ท่านยังพัฒนาปัญญาไม่สูงสุดทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยหรือมนุษย์เนี่ยมีศักยภาพ ที่จะพัฒนาจิตให้เข้าถึงปัญญาสูงสุดได้แต่ท่านยังไม่ทำ และผู้บรรยายไม่เชื่อจึงไป ไปฝึกไปพิสูจน์ สามสิบวันศิโรราบรู้เห็นเข้าใจหมด แล้วจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้สามสิบสี่ปีแล้วยังหาข้อผิดพลาดในธรรม ในวินัยรวมทั้งในพระสูตร ยังหาข้อผิดพลาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นครับว่าที่พระเจ้าถามลาหุนว่าเธอจะไปนิพพานที่ไหนเนี่ย ลาหุนก็บอกว่าจะไปนิพพานที่ดาวดึงส์ก็จะเป็นเรื่องจริง นะครับแต่ถ้าเรียนปริยัติแค่สุตตามยปัญญาจินตามยปัญญาจนเข้าถึงปริญญาธรรมเก้าประโยคก็ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ เขาพูดไว้ตำราพูดว่าอย่างนั้นตำราพูดว่าอย่างนี้ มันก็เชื่อตามตำราซึ่งพระพุทธเจ้าก็บอกไว้ในกาลามสูตร อย่าปลงใจเชื่อโดยตำราคัมภีร์เขียนบอกไว้เช่นนั้นเห็นไหมครับ วันนี้โชคดีที่ท่านจะมาได้ยินได้ฟัง นะผู้ที่มีประสบการณ์ มาพูดให้ฟังถึงการลงทุนข้ามชาติ แล้วก็ชาตินี้ไม่ใช่ชาติชาติในทางโลกหรอกครับ ไม่ใช่หมายถึงประเทศนั้นประเทศนี้ไม่ใช่แต่ชาตินี้หมายถึงการเกิด นะชาติที่แล้วชาติปัจจุบันชาติหน้าเนี่ยหมายถึงอย่างนั้น นี่แล้วเราจะลงทุนอะไรอ่ะ ตอนนี้ก่อนอื่นที่จะลงทุนเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า สัตว์ที่เวียนตายเวียนเกิดอยู่ในวัฏสงสารเนี่ย ลงทุนแล้วได้กำไรนะลงทุนแล้วได้กำไรเนี่ยมีไหม คำว่ากำไรเนี่ยหมายถึงว่า ภพที่ตนเองเกิดเนี่ย เมื่อประพฤติปฏิบัติไปแล้วลงทุนไปแล้วเนี่ย นะ เมื่อทิ้งขันลาโลกแล้วจะเข้าไปเกิดอยู่ในภพภูมิที่สูงกว่าอย่างเนี้ย เรียกว่าได้กำไร แต่ถ้าประพฤติปฏิบัติไปแล้วทิ้งขันลาโลกไปแล้วไปเกิดอยู่ในภพภูมิที่ต่ำกว่า อย่างนี้เขาเรียกว่าขาดทุน นะครับ ตอนนี้มาดูสัตว์ต่างๆในวัฏสงสารสัตว์นรกลงทุนได้ไหม ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าสัตว์นรกเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเสวย อกุศลวิบากมีความทุกข์ทรมานนะความทุกข์จากการถูกทรมานจนไม่มีเวลาที่จะมาพัฒนาจิตวิญญาณตัวเอง หรือมาลงทุนให้กับตัวเองได้ นะมีแต่รับทุกขวิบาก ตลอดเวลานะครับ นี่นอกจากสัตว์นรกเรามาดูเปรต นะภพภูมิที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งลงทุนได้ไหม จะถามว่าลงทุนได้ไหมเนี่ยก็อยากจะเล่าเรื่องเพื่อให้ท่านผู้ฟังเนี่ยเอาไปคิดพิจารณาได้ตนเองว่า ในครั้งหนึ่งเนี่ยมีคณะภิกษุสงฆ์เนี่ยเดินทาง เพื่อที่จะไป กราบพระพุทธเจ้าไปไป ไปกราบพระพุทธเจ้าที่เชตวัน คณะสงฆ์นั้นเดินผ่านป่าใหญ่แล้วหลงทางอยู่ในป่าหาทางออกไม่ได้ จนไปเห็นคนตัวใหญ่ๆไถนาอยู่ ก็เลยไปพูดว่าประสบ ทางออกจากป่าเป็นยังไงนี่ข้าพเจ้าเดินวนเวียนอยู่เนี่ยหาทางออกไม่ได้ น้ำก็ไม่ได้ฉันข้าวก็ไม่ได้ฉันเป็นเวลาถึงเจ็ดวันแล้ว หิวโหยสุดๆเลย คนที่ไถนา ก็พูดว่า แค่เจ็ดวันยังไม่เท่าไหร่หรอก ข้าพเจ้าสิไม่ได้ฉันไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำมาเป็นเวลา หลายพุทธันดรแล้ว ที่พอพระได้ยินเนี่ยก็สงสัยว่าประสบผู้นั้นคงไม่ใช่มนุษย์แน่ๆเลยเพราะพระนี่เป็นมนุษย์ ตอนหลังก็มารู้ว่าอ๋อเขาเป็นเปรตเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งในในวัฏสงสาร ในที่สุด เปรตก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย ที่ตัวเองต้องมาหลงอยู่กลางป่าเพราะว่า ชาติก่อนนู้นนะ ไปทำไม่ดี จึงต้องรับอกุศลวิบากนะเมื่อกรรมให้ผลก็รับเป็นอกุศลวิบากมาเกิดเป็นเปรต แต่ด้วย